รับชม เอ็น บี ที Talk นะคะ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวผ่านกับดักรายได้ปานกลางนะคะ พร้อมตั้งเป้าสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็ศักยภาพทางการแข่งขันด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นควรจะไปในทิศทางใดนะคะช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยค่ะผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะอาจารย์ธนวัฒน์อยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ธนวัฒน์ค่ะอธิบายง่ายๆให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นั่นคืออะไรคะ
ครับก็คงจะเป็นกระบวนการในการพัฒนาเศรษฐกิจและธุรกิจของไทยนะครับ ไปสู่มิติหรือว่าไปสู่สาขาธุรกิจอีกประเภทหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือก็เหมือนกับเวลาเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกับ สามจี สี่จี แล้วครับ ก็คือยุคที่สี่ของการพัฒนาธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจไทยนะครับ
ค่ะ
ยุคที่หนึ่งก็เกษตร
ค่ะ
ยุคที่สองก็อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเบานะครับ ยุคที่สามก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยี ยุคที่สี่นี่ก็คือบริการหรือว่าธุรกิจที่สร้างกำไรสูง แล้วก็ใช้ นวัตกรรม หรือว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวพันในการสร้างมูลค่าเพิ่มหรือว่าสร้างกำไรให้กับธุรกิจมากขึ้นนะครับครับ
ค่ะ แล้วจำเป็นอย่างไรที่ประเทศไทยจะต้องขับเคลื่อนสำหรับไทยแลนด์เศรษฐกิจเนี่ยแหละ สี่จุดศูนย์ เนี่ยแหละค่ะ
คือสองอย่างนะครับ คือในระยะหลังๆเนี่ยประเทศไทยเองก็พัฒนาเศรษฐกิจมาค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เราก็มีเศรษฐกิจที่เติบโตใช้ได้เพียงแต่ว่าเราก็มี
ค่ะ
ติดนะฮะอยู่ตรงจุดที่รายได้ต่อคนเนี่ยนะครับ หรือว่ารายได้ต่อหัวของของคนไทยเนี่ยจะมีค่อนข้างจะอยู่ในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ คือมีอยู่สักประมาณ
ค่ะ
หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรามีรายได้เนี่ยนะครับมากขึ้นไประดับหมื่นนะครับเหรียญดอลลาร์หมื่นเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ไทยเนี่ยก็มีระดับการพัฒนาที่ดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะสร้างอนาคตให้กับลูกหลานไทย
ค่ะ
ผมคิดว่ารัฐบาลเองก็มองว่าณจุดใดล่ะที่จะทำให้ประเทศไทยเข้าไปสู่จุดนั้นสำเร็จได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือการใช้นวัตกรรม
ค่ะ
และก็การทำให้ธุรกิจหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่มีกำไรสูงขึ้น อย่างเช่นว่าถ้าเราเป็นเรื่องของเกษตร
ค่ะ
เราก็แปรรูปเป็นอาหารนะครับ ที่เป็นอาหารที่มีคุณค่าและโภชนาการ เราก็จะได้ขายสินค้าได้ราคาดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ธุรกิจที่ใช้พวกหุ่นยนต์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่จะเป็นการเคลื่อนประเทศไทยด้วยนะครับ แนวคิดทางนวัตกรรมและก็วิทยาศาสตร์ เพื่อจะสร้างรายได้กับประเทศมากขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะตั้งแต่เด็กๆนะคะเราได้รับการเรียนมาบอกว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมเกษตรเกษตรกรรมมาโดยตลอดตรงนี้เนี่ยนะคะการถนอมอาหารการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรรวมไปถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปเราก็จะคุ้นชินอยู่กับสิ่งเหล่านี้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยพี่น้องประชาชนบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกินเราจะไปนึกถึงเรื่องของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนเรื่องนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับคนไทยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องบอกว่าเราอาจจะ คุ้นเคยกับการที่เราผลิตสินค้าไม่ว่าเป็นสินค้าเกษตรอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าคนไทยเนี่ยเราคุ้นเคยกับเทคโนโลยีมากขึ้นไหมผมคิดว่าตอนนี้เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
คนไทยเราก็ใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นเพียงแต่ว่าเราจะแปลงรูปแบบแบบนั้นเนี่ยการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่าความคิดใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาประยุกต์ใช้กับสินค้าของเราอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
สมมติว่าอาหารถ้าสมมติเราถนอมอาหารได้มากขึ้นอาหารนั้นจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นนะครับ หรือว่า
ค่ะ
ในเรื่องของ ถ้าเป็นลักษณะของ อาชีวะที่เอาเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์กับเทคโนโลยีเข้ามาเชื่อมกันเป็นจักรกลเครื่องจักรกลหรือว่าหุ่นยนต์ในการที่จะช่วยงานทางด้านการเกษตรช่วยงานทางด้านอุตสาหกรรม มันก็จะเข้าไปในข่ายที่คนไทยมีพื้นฐานที่ทำได้นะครับ
อืม
ถามว่าไกลตัวไหมผมคิดว่าไม่ไกลตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยคนไทยเองเวลาที่เรา ร่ำเรียนหนังสือในโรงเรียนหรือว่านอกโรงเรียนเองก็ตามเนี่ยเราก็สามารถเข้าถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือว่าความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารตลอดจนในเรื่องของทางด้านงานงานช่างงานฝีมืองานเครื่องจักรเครื่องกลผมคิดว่าเราสามารถพัฒนาได้ครับ
ค่ะ อย่างท่านนายกเองก็บอกว่าเราเนี่ยติดกับดัก สามจุดศูนย์ มาเกือบประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ ในการที่จะพัฒนาในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะ ณ ขณะนี้ถ้ามองช่วงระยะเวลาเอง ประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าทางรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมนวัตกรรมต่างๆ แล้วก็งานวิจัยด้วยอะค่ะ
คือพร้อมไหมเนี่ยนะครับเรามีงานวิจัยมากระดับหนึ่งนะครับ เราก็มีนักวิทยาศาสตร์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีความรู้ทางด้านการคิดค้นสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมเนี่ยเราก็มีงานพื้นฐานงานวิจัยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนว่าประเทศไทยเองเนี่ยคงจะเพิ่งก้าวย่างเข้าสู่ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ที่สำคัญคือรัฐบาลก็เพิ่งเริ่มมีแนวนโยบายเราก็เริ่มขับผลักดันคำว่า ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็ภายในระยะเวลาปีนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าแนวนโยบายที่วางไว้นะครับหรือว่าสภาพกำลังต่างๆที่เราจะเตรียมเคลื่อนประเทศโดยการใช้นวัตกรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในกระบวนการเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ถือว่าสายเกินไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่ทำธุรกิจที่เรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยก็มีเด็กไทยนะครับนักธุรกิจไทยหลายคนครับที่เริ่มใช้เทคโนโลยีแล้วก็เริ่มสร้างธุรกิจแล้วก็มีมูลค่ามียอดขายที่อยู่ในระดับสูงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะแล้วก็เราคงจะต้องสร้างความคุ้นเคยคำว่าประเทศไทย
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ มากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะคิดในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแล้วก็ ขายของที่มีกำไรสูงนะครับแทนที่เราจะขายวัตถุดิบเราก็จะต้องเริ่มมีแนวคิดในการแปรรูปและขายของที่มีกำไรสูงขึ้นผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะแล้วก็ไม่ได้ถือว่าสายเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็รัฐบาลจะต้องมีนโยบายเร่งด่วนในการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยแหละค่ะ จะต้องขับเคลื่อนเรื่องใดเป็นอันดับแรกคะ
คือก็คงจะหลายจุดนะครับ จุดที่สำคัญเนี่ยเราคงจะต้องเห็นภาพว่าหนึ่งเนี่ยเรากำลังเข้าไปสู่สังคมที่เรียกว่าสังคมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเองเนี่ยเรามีทีวีดิจิทัลละเรามี ระบบโทรศัพท์มือถือที่เป็น สี่จี ละนะครับ แล้วเราก็จะมีการวางแผนในเรื่องของการสร้างเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการสื่อสารนะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
ไฟเบอร์ออปติกอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่า นั่นคงเป็นจุดแรกนะครับ จุดที่สองเนี่ยเรามีการที่จะทำให้มีการเสริมสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ใช้นวัตกรรม
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่จะเริ่มมีการที่จะสร้างสรรค์แนวคิดของคนไทย ซึ่งก็จะเป็นการที่มีการเรียกว่าจัดการแข่งขันประกวดแนวคิด แล้วก็จะเชิญนักลงทุนต่างๆเนี่ยมาร่วมฟังเสร็จแล้วก็จะนะครับนำนักลงทุนที่มีเงินเข้าไปร่วมกับคนหรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ อันนี้เป็นกระบวนการในการสร้างนะครับธุรกิจที่เน้นนวัตกรรม แล้วก็เป็นธุรกิจใหม่ที่เรียกว่าสตาร์ทอัพในการสร้างธุรกิจนะครับ ขณะเดียวกันเองเนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยคงจะต้องพยายามผลักในอนาคตก็คือการทุ่มเทงบประมาณมากขึ้นนะครับในเรื่องของการส่งเสริมงานวิจัยพัฒนาหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าในเรื่องของการส่งเสริมงานทางด้านนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนตอนนี้ประเทศไทยเองเนี่ยยังมีเงินวิจัยพัฒนาเนี่ยเพียงแค่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คงต้องเพิ่มวงเงินแล้วก็เพิ่มเรื่องแบบนี้เนี่ยให้มีมากขึ้นนะครับและให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือว่าองค์ความรู้ทางด้านนวัตกรรมได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเองสิ่งที่รัฐบาลไทยวางรากฐานอื่นๆก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะค่ะ
ทางเศรษฐกิจถนนหนทาง ตลอดจนในเรื่องของการปรับปรุงเรื่องกฎระเบียบนะครับให้คนไทยเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้มากได้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความคล่องตัวในการเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งต่างๆที่จะช่วยให้ไทยเนี่ยเข้าสู่กระบวนการของประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ได้เต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ
ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะต้องเอ่อมีการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมผู้ประกอบการรายใหม่สตาร์ทอัพอะไรต่างๆส่งเสริมเรื่องของงานวิจัยแล้วก็พัฒนาในส่วนของผู้ประกอบการที่ยังอยู่ในรุ่น
ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เนี่ยนะคะต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคือประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เนี่ยทำได้สองทาง ทางแรกก็คือหนึ่งผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับที่อาจจะมีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยี
ค่ะ
คุ้นเคยกับนวัตกรรม และคุ้นเคยกับการสร้างนะครับในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรือ ไอ ที เข้ามาเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางที่หนึ่ง ทางที่สองเนี่ยเราจะเห็นนะครับบริษัทต่างๆไม่ว่าเป็น เอส เอ็ม อี หรือบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในช่วงของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็ได้แปรรูปมาเป็น สองจุดศูนย์ คือใช้เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร แล้วก็เริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ใช้วิทยาศาสตร์นะครับทางด้านการอาหารเนี่ยเข้ามาแปรรูปเข้าไปอยู่ สามจุดศูนย์ แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีการเติมทางด้านแนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมนะครับอะไรต่างๆเข้าไปใหม่ๆเนี่ยก็จะสามารถผันตัวเองเป็น
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ ได้นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าเนี่ยถ้าใช้ตัวนวัตกรรมนะครับใช้ทางด้านเทคโนโลยีนะครับหรือว่าอาจจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ที นะครับหรือว่าเรื่องต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานเนี่ยผมคิดว่าก็สามารถปรับเข้าไปได้นะครับสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องดูคือว่าแนวคิดของการใช้นวัตกรรมเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นนวัตกรรม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีมากมายแต่เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับกระบวนการการปรับตัวอย่างเช่นว่ามีบางที่เนี่ยนะครับอาจจะเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าข้าวต้มมัดเพียงว่าเราเอาข้าวต้มมัดเนี่ยเข้ามาใช้วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้อายุของข้าวต้มมัดเนี่ยยืนยาวขึ้นแล้วก็รูปแบบการหีบห่อเนี่ยนะฮะทำให้สามารถที่จะอยู่นะครับแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ไปขายต่างประเทศแบบนี้ก็อาจจะเข้าไปสู่กระบวนการของธุรกิจ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
สี่จุดศูนย์ ได้นะครับผมคิดว่านั่นก็คงจะเป็นจุดจุดหนึ่งนะเป็นว่าธุรกิจ
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ ที่ประเทศไทยเองเนี่ยต้องการขับเคลื่อนเนี่ยก็อาจจะมีอุตสาหกรรมเป้าหมายอยู่ห้า ห้าอุตสาหกรรมหลักๆก็คงต้องศึกษาและก็ดูนะครับในการปรับตัวเข้าสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ครับ
ค่ะอย่างผู้ประกอบการรายย่อยอย่างเช่นสตาร์ทอัพนะคะแล้วก็ในส่วนของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เงินทุนอาจจะค่อนข้างมีจำกัดมีน้อยทางรัฐบาลเองควรที่จะเข้าไปสนับสนุนอย่างไรบ้างคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนได้ด้วยอะค่ะ
เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องรองมากกว่าแนวคิดนะครับ
ค่ะ อืม
คือเราเห็นหลายธุรกิจเนี่ยกระบวนการในการสร้างธุรกิจรุ่นใหม่ที่เรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ย
ค่ะ
บางทีผู้ประกอบการที่ใช้แนวคิดหรือว่ามีรูปแบบทางธุรกิจที่โดดเด่นชัดเจนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการนำเสนอแนวคิดธุรกิจที่ชัดเจนเนี่ยมันจะมีกระบวนการของการที่มีผู้ร่วมทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองเพียงแต่ว่าแนวคิด ในการทำธุรกิจและก็การหานะครับรูปแบบนวัตกรรมหรือว่ารูปแบบของเทคโนโลยีหรือเวชศาสตร์ต่างๆเข้ามาผสมผสานกับการทำงานเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแนวคิดชัดเจนมีกระบวนการทางการนำนวัตกรรมเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เงินเงินเนี่ยคงจะได้เป็นเงาตามตัวตามมาเพราะว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีกองทุนร่วมทุนต่างๆที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่ารัฐบาลเองก็คงจะต้องเตรียมในเรื่องของการหานะครับแหล่งเงินทุนนะครับหรือว่าสถาบันการเงินที่จะมอบเงินทุนให้กับผู้ประกอบการนะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการ สี่จุดศูนย์ นะครับผมคิดว่า
ค่ะ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาอยู่ที่เราจะนำธุรกิจที่เน้นนวัตกรรมเน้นวิทยาศาสตร์เน้นเทคโนโลยีมากขึ้นและเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยนะครับเราจะทำรูปแบบไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับภาพรวมของ Thailand สี่จุดศูนย์ ว่าเราจะต้องมีวิถีทางในการที่จะขับเคลื่อนนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ไปในทิศทางไหนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลพิชัยค่ะผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยขอบพระคุณมากนะคะหัวใจก็คือเรื่องของแนวคิดใหม่ๆแล้วก็การนำนวัตกรรมมาใช้ในการประกอบธุรกิจนั่นเองนะคะสำหรับ Thailand สี่จุดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ค่ะ
เอ็น บี ที World ค่ะ